ข่าวดีล่าสุดกลุ่มนี้รับเงินโอน 1 ธันวาคม 2563 นี้ เตรียมกดเงินสดได้เลย คุณอยู่ในกลุ่มนี้หรือไม่ เดี๋ยวเราไปติดตามชมกันค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้องทุกท่าน ก่อนที่จะไปรับฟังฝากช่วยกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดข้อมูลข่าวสารออกใหม่กันนะคะ ข่าวดีล่าสุดค่ะ ที่ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือธกส.นะคะ จะโอนเงินให้คนกลุ่มนี้ จะเริ่มโอนวันที่ 1 ธันวาคม 2563 เป็นระยะเวลา 12 เดือนนะคะ และคนกลุ่มนี้จะได้รับเงินโอนวันที่ 1 ธันวาคม 2563 นี้นะคะ คือเกษตรกรกลุ่มผู้ปลูกมันสำปะหลังนะคะ ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากเพจไทยคู่ฟ้านะคะ ซึ่งมีข้อมูลข่าวดังนี้ค่ะ เพจไทยคู่ฟ้าได้ออกมาโพสต์ว่าเตรียมจ่ายเงินประกันรายได้ผู้ปลูกมันสำปะหลัง เริ่ม 1 ธันวาคม 2563 นี้ ตึกไทยคู่ฟ้า ข่าวดีของพี่น้องเกษตรกรผู้ปลูกมันสำปะหลัง ในวันที่ 1 ธันวาคม 2563 นี้ ธกส.จะจ่ายเงินชดเชยส่วนต่าง ราคามันสำปะหลัง ตามโครงการประกันรายได้ ผู้ปลูกมันสำปะหลัง ปี 2563/2564 จะจ่ายให้เป็นครั้งแรกและจะจ่ายต่อไปทุกวันที่ 1 ของเดือน เป็นระยะเวลา 12 เดือนค่ะ เพื่อให้เกษตรกรผู้ปลูกมันสำปะหลัง มีรายได้ที่แน่นอน จากการประกันรายได้ ช่วยบรรเทาความเดือดร้อน ปัญหาราคามันสำปะหลังตกต่ำ และสร้างความมั่นคงในอาชีพค่ะ ส่วนหลักเกณฑ์การจ่ายเงินประกันรายได้ผู้ปลูกมันสำปะหลังนะคะ จะใช้เกณฑ์ราคาเฉลี่ย รับซื้อหัวมันสด เชื้อแป้ง 25% ต่อกิโลกรัมละ 2.50 บาท ครัวเรือนละไม่เกิน 100 ตัน ในพื้นที่เพาะปลูกมันสำปะหลังทั่วประเทศค่ะ โดยเกษตรกรจะต้องขึ้นทะเบียนผู้ปลูก และแจ้งระยะเวลาเก็บเกี่ยวกับกรมส่งเสริมการเกษตรของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะคะ ระหว่างวันที่ 1 เมษายน 2563 ถึงวันที่ 31 มีนาคม 2564 ค่ะ จึงจะได้รับสิทธิประกันรายได้ในโครงการนี้นะคะ โดยมีระยะเวลาในการใช้สิทธิ์ตามช่วงการเก็บเกี่ยวที่ระบุไว้ในทะเบียนเกษตรกร ซึ่งกรมส่งเสริมการเกษตรจะทำการตรวจสอบข้อมูลก่อน แล้วส่งให้ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร หรือธกส.นะคะ เพื่อโอนเงินเข้าบัญชีเกษตรกรโดยตรงสำหรับเงินที่เกษตรกรผู้ปลูกมันสำปะหลังจะได้รับนั้น เป็นเงินส่วนต่าง ระหว่างราคาประกันรายได้กับราคาเกณฑ์กลาง พี่น้องเกษตรกรสามารถตรวจสอบเงินโอน ผ่านทางแอปพลิเคชันธกส. A-Mobile ได้ตลอด 24 ชั่วโมงค่ะ หรือที่ธกส.ทุกสาขาทั่วประเทศค่ะ ค่ะ และทั้งหมดเป็นข้อมูลข่าวสารที่นำมาฝากพี่น้องกันค่ะ และทางช่องขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะคะ ฝากช่วยกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดข้อมูลข่าวสารออกใหม่กันนะคะ ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมค่ะ สวัสดีค่ะ